สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XOBAZJr นะครับผมนะก่อนจะไปเริ่มกันพูดถึงไมโครโฟนก่อนว่า คือถ้าสมมุติว่ามันยัง bug อีกเนี่ยไม่ใช่ bug สิต้องบอกว่าถ้ามันมีปัญหาแบบ noise ขึ้นเนี่ยนะครับผมนะเหมือนกับคลิปก่อนนั้นเนี่ยที่ผมสุ่มกาชาไปแล้วแบบไมโครโฟนผมมันช็อตๆอ่ะ ก็ <laughs> ถ้ามันยังเป็นอีกผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีแบบผม ยังไม่มีตังค์ซื้อไมค์ใหม่นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคลิปนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวอนาคตก็จะซื้อไมค์ใหม่อยู่ดีนะก็รอก่อนนะครับผมนะหวังว่าก่อนที่ผมจะซื้อไมค์ใหม่จะยังติดตามผมอยู่นะ นะครับผมนะหลายคนอาจจะงงแล้วว่าแบบเอ้ยพี่ไอในชุมชนเมื่อวานพี่บอกว่าจะไม่ลงคลิปไม่ใช่หรอคือวันนี้ผมอ่ะ ก็ มีปัญหาที่บ้านนั่นแหละแล้วก็ พอมีปัญหาเนี่ยก็ไปแก้อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็คิดว่าอ่ะมีเวลาว่างพอดีก็เลยเอามาทำคลิปหน่อยแล้วกันแต่ว่าถึงจะแก้ปัญหาไปเนี่ยมันก็ยังแก้ไม่สุดนะยังมีปัญหาอยู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอนาคต <laughs> ก็ยังน่าจะไม่มีคลิปลงสักวันหนึ่งแหละวันไหนที่ผมไม่มีคลิปลงก็คือวันนั้นผมมีปัญหากับครอบครัวแต่ผมไม่ได้มีปัญหาแบบภายในบ้านนะบอกไปก่อน ปัญหาในครอบครัวนะครับผมคือแบบว่าคืออยู่คนละบ้านกันอะไรเงี้ยทะเลาะคนที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกังวลว่าผมแบบว่าจะแบบมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำให้ผมแบบ ไม่มีเวลาลงคลิปอะไรเงี้ยนะครับผมนะผมยังลงคลิปปกติแต่ว่าแค่อาจจะมีวันหนึ่งที่ผมไม่ลงคลิปนะเพราะว่าผมแบบไม่ไหวจริงๆอะผมต้องนอนพักอะไรเงี้ยแบบบางวันผมไม่ได้นอนเลยเพราะมีปัญหากับครอบครัวนะอะไรประมาณนั้นนะต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้โดนบล็อกนะซึ่งแต่คนอาจบางคนอาจจะไม่รู้ว่าโดนบล็อกคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู โดนบล็อกคืออะไรใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้คือโง่เอง <laughs> ฮึบ อ่ะ ฟึบ โอ้โหไม่โดนบล็อกได้ไงอ่ะ <laughs> งงเนี่ยอย่างเงี้ยคือผมบล็อกฝั่งตรงข้ามได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอากรณีที่ผมโดนบล็อกให้ดูดีกว่า อ่ะ ปึ๊บ โอ้โหอันนี้ยังไม่โดนบล็อกอีกเหรอ อ่ะ โดนบล็อกยังไม่โดนบล็อกอีกแถบได้แต้มด้วยเอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อย เฮ้ย เล่นยากจังเลย นี่โดนบล็อกแบบนี้ถามว่าจะแก้ยังไงใช่ปะ ถ้าในมือถือเนี่ยท่านผู้ชมจะสามารถเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวใช่ไหมท่านผู้ชมเล่นเป็นตำแหน่ง middle blocker ไปเลยเว้ย หลายคนจะงงว่าคืออะไร middle blocker เนี่ยก็เป็นตำแหน่งไอ้ตัวโล่นั่นแหละที่มัน หลอกให้เราให้แบบเป็นตัวหลอกให้เราที่ผมเคยทำคลิปอธิบาย middle blocker เอาไว้นะถ้าผมเจอคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผมไม่ก็เป็นรูปตัว i ด้านมุมขวาบนนะ คือเราจะต้องดูก่อนว่า middle blocker เนี่ยกระโดดหลอกให้เราแล้วหรือยังนะนี่คือ ถ้าสมมุติว่าใครเล่นไอตัว wing spiker อยู่นะครับผม เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ฟึบ คือเดี๋ยวผมจะ slow ให้แหละฟึบเนี่ยอย่างเงี้ยตบได้เลยอย่างเงี้ยตบได้เลยคือ middle blocker เนี่ยมาหลอกให้เราละอันนี้คือตบได้เลยครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน middle blocker หลอกก็คือกระโดดตามตัวตำแหน่ง middle blocker เนี่ยถ้ามันกระโดดตามมานะ เราก็สามารถตบทำแต้มได้เลยนะครับผมแบบไม่ต้องกลัวจะโดนบล็อกเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันกระโดดไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยอย่างเงี้ย สามารถไอ้นี่ได้เลย แต่ว่า มันจะมีแบบหนึ่งที่สามารถแก้ปัญหาได้โคตรจะแบบง่ายดายก็คือเซตลูกแทนไปเลย เข้าใจปะเซตลูกแทนไปเลยแล้วก็ให้ middle blocker ตบแทนนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ สมมติว่าผมรับปุ๊บรับลูก อ้าวฝั่งตรงข้ามทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร มันผิดพลาดกันได้นะ นี่ ฮึบ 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 เนี่ยอย่างเงี้ยตบได้เลย ฟึบคือฝั่งคือ middle blocker มันหลอกให้เราละ แต่ว่าตอนนี้ผมยังหากรณีอันอย่างเงี้ยแล้วกระโดดแทนให้ตัว middle blocker ตบแทนเห็นปะอย่างเงี้ยจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมจะไม่โดนบล็อกเลยเว้ย ท่านผู้ชมสามารถทำแต้มได้เรื่อยๆเลยครับผมถ้าสมมุติว่าเล่นเป็นตำแหน่ง middle blocker แทนไปเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยตบได้ middle blocker มันหลอกให้เราก็ตบได้เลย คือถ้าสมมุติว่าเอาชัวร์ๆนะ สามารถเล่นเป็นตำแหน่ง middle blocker ได้เลยนะครับผม ในที่สุดกูก็ไม่ได้เสิร์ฟสักทีตอนผมเสิร์ฟเนี่ยมีปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ยตบได้ ฟึบ โอเค แต่ว่ามันต้อง up jump สูงๆหน่อยนะถึงแม้ว่าตัว middle blocker มันจะหลอกให้เราเนี่ยแต่ว่าไอ้ด่านเนี้ยมันโหดนะครับผมนะ คือไอ้ตัวละครฝั่งตรงข้ามมันโหดมากถึงจะโดนหลอกเนี่ยมันก็ยังกระโดดสูงอยู่ดีนะ ฟึบ ฮึบโอ้โหมันตบอย่างนั้นได้ไงวะโคตรเท่เลยอะ ผมอยากจะทราบ อย่างเงี้ยตบก็น่าจะโดนบล็อกนะ อย่าตบ โอ้โห ทำไมรับลูกไม่ได้เลยวะ โอเครับได้ละฟึบเนี่ยโดนบล็อกชัวร์ คืออย่างเงี้ยโดนบล็อกชัวร์ครับผมนะผมตบไปยังไงก็เสียแต้ม อย่างเงี้ยตบได้อยู่นะครับเพราะว่าจังหวะตอนฝั่งตรงข้ามกระโดดมันช้าไปหน่อย คือมันต้องดูเองด้วยนะบางทีมันต้องแบบสังเกตอะ ฮึบ เนี่ยอย่างเงี้ยตบได้จังหวะกระโดดมันไม่สูงมาก มันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเราสามารถตบได้เลยนะฝั่งถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามจะบล็อกเราแล้วก็ตามนะ ได้แต้มแบบงงๆเลยกู เมื่อกี้มัน โอ้โหเพื่อน เราอุตส่าห์นำมันมาตั้ง2แต้ม เนี่ยอย่างเงี้ยโดนบล็อก นะครับทิ้งบอลเลยโดนบล็อกชัวร์ เนี่ยได้อยู่ โอ้โหถามจริง นะครับทั้งบอททั้งกูเลยเสิร์ฟพลาดทั้งคู่เลยอ้าวชนะแบบงงๆโอเคพอ นะครับผมนะ อ่ะ เอาใหม่นะครับผมเอาให้มันชัดๆคือเราเล่นเป็นตำแหน่ง middle blocker ไปเลยนะครับในมือถือเลยนะอันนี้ผมสอนในมือถือเลยนะ แต่ผมเล่นในคอม ในมือถือผมไม่สะดวกเล่นจริงๆครับผมแบบมีปัญหาเรื่องโปรแกรมอัดนิดหน่อย อ่ะเงี้ยตบไปก่อนปึ๊บ คือเราเล่นไปตำแหน่ง middle blocker อะเล่นยังไงก็ได้ให้เป็น middle blocker นะ โอ้โหไกลมากเพื่อนไกลเกิน <laughs> อึ๊บ คือมันหาจังหวะที่เราจะเซตลูกให้ไม่ได้เลยวะ เพราะว่าคือเราอะส่วนใหญ่อยู่หน้าแป้นไง อ่ะเนี่ยแล้วเรารับลูกแทนฟึบแล้วก็โดดหลอกให้ middle blocker ตบแทนอย่างเงี้ยคือยังไงเราก็ไม่โดนบล็อกไว้ถ้าเล่นแบบนี้ได้นะ แต่ว่าคือทัวร์นาเมนต์นะครับผมมันฟึบแล้วก็โดดหลอก กระโดดหลอกแทนคือเล่นเป็น middle blocker เล่นยังไงก็ได้ให้มันเหมือนเราเล่นตำแหน่ง middle blocker คือเราก็จะไม่สามารถแบบฝั่งตรงข้ามมันก็จะไม่สามารถบล็อกเราได้ละ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาที่แบบผมคิดว่ามันง่ายที่สุดแหละสำหรับคนที่แบบว่าเป็นมือใหม่นะ เอาจริงโหถึงจะมือใหม่มันก็ยังยากอยู่อะผมว่า <laughs> เทคนิคแบบนี้นะ เพราะว่าในมือถือเนี่ยมันเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวไงมันแบบอะไรก็ไม่รู้อะ ตบกระโดดไวไปอีก บล็อกได้ชิวๆ ชึบ อยากให้เสิร์ฟแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะ ปึ๊บ ตบแทนเลยโอเค อ่ะ เซโน เอ้ย เนี่ยหาจังหวะที่ตัวจะเซตให้ middle blocker ตบไม่ได้เลยเพราะเราแบบเราไม่ได้เล่นตำแหน่ง middle blocker จริงๆไง มันก็เลยแบบว่า เล่นลำบากไปหน่อยนะ เนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องตบทำแต้มอยู่ดีวะ <laughs> แล้วผมไม่รับลูกวะ กระโดดหนีลูกเฉยเลยคือผมชินนะผมชินกับการสไลด์รับลูกไง ไหนเงี้ยแล้วก็กระโดดหลอกแทนเลย แค่นี้แหละ จบ เราไม่โดนบล็อกแล้ว สวยเพื่อน แหม อย่าเสิร์ฟออก โอ้โห โดนหลอกแบบนี้เลยเหรอวะ รู้สึกแบบอับอายขายขี้หน้า โอเค เนี่ยกระโดดหลอกแทนเลย เอ้ามึง กวนตีน <laughs> กวนตีนมากอะ อ่ะ ฟึบแล้วกระโดดหลอกแทนให้ middle blocker ตบนั่นแหละ <laughs> แค่นี้เอง ชิวๆละ คือผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมงงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะแบบว่า แบบ ทำ slow motion ให้ละกัน จะได้แบบดูง่ายๆนะ ปึ๊บ นี่ไง ฮึบ โอ้ จะลองเล่นแบบว่ากระโดดตบ2ครั้งนะ แต่ไม่ได้ คือมันกว่าจะลงพื้นมันไม่ทันไง โอ้โห สวยว่ะเพื่อน นี่มึงมาจากอนิเมะปะเนี่ย โอเค เฮ้ย ขอโทษ ไม่นะ ไม่รู้เลยอะคิดว่าจะเล่นลูกไวซะอีก โอ้โห เสียแต้มแบบนี้เลย ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ต่างกันเลยวะ ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งผมเนี่ย ฮึบ เซโนะ <laughs> แม่งเอ้ย มึงทะลุมาเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เกือบโดนบล็อกแล้ว อ้าว เอ้ย เฉยเลย <laughs> อ่ะ เฮ้ย ผมเมื่อไหร่จะแบบ เอาปัญหาเสิร์ฟพลาดอย่างนี้ออกจาก ทีมตัวเองสักทีว่าแม่งเป็นกันทุกคนเลยนะเสิร์ฟพลาดเนี่ย หมายถึงทุกคนในทีมผมเนี่ยแม่งเสิร์ฟพลาดหมดเลย นี่จบแค่นี้แหละ มันก็ไม่โดนบล็อกแล้ว ยังไม่โดนบล็อกเลยนะ บอกไว้ก่อน คือมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมนะ มันต้องฝึกนิดนึงนะ แต่ในมือถือเนี่ยผมยอมรับเลยว่าแบบ มันไม่ได้เล่นง่ายเหมือนในคอมนะครับผมนะ ก็ต้องรอนะ คือแบบต้องรอตัวเกมมันอัปเดตตำแหน่ง middle blocker มาให้นะครับ มันจะเล่นง่ายกว่านี้อีก คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขา ไม่พัฒนาให้มันไวๆนะ ผมก็ไม่เข้าใจมันจะ คือล่าสุดก็เพิ่งจะเพิ่มภาษาไทยอะไรเข้ามาใช่ไหม ก็มีหลายภาษาอะไรเพิ่มเข้ามาแต่แบบ ทำทำไมวะ <laughs> คือเอาจริงเราไม่ต้องไป คือมันไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องภาษาก็ได้เว้ย มึงโฟกัสเรื่องระบบเกมดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คือระบบเกมมันน่าเบื่อมากๆเลยนะ มันแบบ คือท่านผู้ชมครับ ถ้าไปเทียบกับเกม Subway อะที่แบบแม่งวิ่งแบบ เอาแต่วิ่งแบบ มีแค่ gameplay แบบเดียวก็คือการวิ่งหนีตำรวจอะมันยังสนุกกว่าไอเกมนี้เลยอะเข้าใจปะผมไม่ได้บอกว่าเกม Subway ไม่สนุกนะ ผมหมายถึงว่าเรื่องของแบบว่าความแบบเบื่อง่ายอะSubway เนี่ยมันจะเบื่อง่ายนะ ถ้าใครที่เคยเล่นอะเพราะว่าแบบวันๆมันก็เอาแต่วิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> เคยเอาวิ่งหนีตำรวจทั้งวันอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเกมเนี่ยผมไม่อยากให้มันทำแบบแนวแบบ Subway อะเข้าใจปะเพราะ Subway เนี่ยมันก็เป็นแนวเกมแบบตายตัวของมันอยู่แล้วมันเป็นเกมแนวแบบวิ่งแบบอย่างนั้นนะมันเป็นแบบมันเหมือนเป็นแนวเกมไปแล้วอะแต่ว่าไอ้เกมนี้มันเป็นเกมกีฬาไง มันเป็นเกมที่แบบว่ามันต้องแบบหาจุดที่มันน่าสนใจมากกว่าการมาเล่นทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมก็พูดไว้แหละอยากให้ทุกคนรู้นะว่าแบบผมเข้าใจว่าแบบในมือถือมันเล่นยากนะครับคลิปนี้ก็ทำออกมาแค่สอนแบบเหมือนเป็นเทคนิคเฉยๆแหละ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่แปลกนะเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนในคอมมันเล่นยากไง งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ see you again ครับ